โอ้ยดูดูขยะอ่ะครับ ดูครับดูโน้ตบุ๊กครับ ยาต่างเพครับผม ขยะต่างเพนี่เครื่องทำความเย็น อ่าอันนี้บริเวณบ้าน อันนั้นจากไข่มุกช่างมากินทุกวันเบาหวานขึ้นนกกระยานนี่ครับอืมนั่น ใบจากครับใบจากนั่นใบจากนั่นนกยิงปลา อ่านี่บริเวณหน้าบ้านครับหน้าบ้านอ่าน้ำยาล้างมือกาโควิดครับอ่ายารักษามะเร็งครับใบจากยาเด่น สมุดบัญชีพันแปดร้อยล้านครับ อ่าบริเวณหน้าบ้านครับวิวดีมากเลยคนตอกครับผม วิวดีตามภาษาคนบ้านบ้านครับคนจนจน นี่ได้วิวทั่วมากเลยครับ มี ตอนเรียนครับไม่มีลูกที่ ตอนสายมือนี่เป็นหน่วยหนึ่ง เป็นหน่วยหนึ่งก็สุกกินแล้วตอนกว่ามือไม่เป็นที่สตอดอกหมากเลยปีนี้ครับสตอม่วงต่างเพครับตานุ สตอ นั่นเรียน เดี๋ยวจะคอนตอนข้ามครับต่อเจ้า ไม่ไหวอ่ะ อืม กลับมาไว้ได้ไม่รู้ นี่ช่วยนี่บ้านเรานี่เนี่ย อืมโอเค